สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกาละแมร์ค่ะ วันนี้วันพฤหัสดิฉันว่าหลายคนอาจจะอ่อนเปลี้ยเพลียแรงเหลือเกินทำงานมาเหน็ดเหนื่อย อย่าเพิ่งค่ะคุณค่ะ ก่อนที่คุณจะอ่อนเปลี้ยนะคะ ดิฉันมีภาพภาพหนึ่งไว้ให้คุณผู้ชมได้ดูก่อน ที่ดินรกร้างว่างเปล่าค่ะคุณผู้ชมเท่าที่เห็นนะคะ ก็มีแบบไก่ๆที่จอดรถมีต้นมงต้นไม้ขึ้นอะไรกันรกรุงรังกันไปหมดเลยอ่ะมันก็ดูเหมือนที่รกร้างทั่วไปใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมคะดิฉันจะให้ดูว่าเบื้องหลังไอ้ต้นหมากรากไม้ที่มันขึ้นกันเขียวชอุ่มเนี่ยใครอยู่เบื้องหลังเชิญชมค่ะ
ก็ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่ามันปลูกแล้วมันจะเห็นดอกเห็นผลปลูกหลายๆอย่าง จะมีมะละกอถั่วฝักยาว แตงร้าน โหระพาใบกะเพราตะไคร้กับฟักทองที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ครับ ก็คือส่วนหนึ่งพี่ก็เก็บไปทำกับข้าวที่ห้องเช่าเล็กๆ ก็ส่วนหนึ่งก็อยาก ให้กับพนักงานคนที่ชอบเก็บไปกินกับไปทำกับข้าวก็ ให้เก็บครับ ความคิดของพี่เอกอ่ะพี่เอกคิดว่าอยากปลูกไว้ให้กับรุ่นน้องๆ ที่เกิดมาทำงานแต่อยู่แต่ในห้องแอร์ เวลาออกจากห้องแอร์มาจะได้เห็นบรรยากาศภายนอกอย่างอีกบรรยากาศหนึ่ง สิ่งของบางอย่างก็อย่างนี้นะครับ เราเห็นว่าอาจจะไม่มีคุณค่า แต่ความจริงมันก็มีคุณค่าแฝงอยู่ในตัวของมันเอง
โอ้ยตาย คือจะบอกว่าดิฉันได้เจอที่รกร้างว่างเปล่าอยู่ตรงไหนรู้ไหมคะข้างสตูดิโอที่เราอัดรายการนี่แหละ แล้วตอนนี้ดิฉันขอใช้อำนาจความเป็นพิธีกรนะคะเลื่อนตำแหน่งรปภเอกให้เป็นโปรดิวเซอร์ค่ะ คือจิตใจนางงดงามมากจริงๆแล้วคุณคิดดูรปภหนึ่งคนสร้างผักสวนครัวรั้วกินได้แล้วไม่ได้นึกถึงแต่ตัวเองนึกถึงคนอื่นเนี่ยพนักงงพนักงานเอาเก็บเอาไปกินสิดูสิโหระพงโหระพามากันเป็นต้นเลยทีเดียว นี่ไงคุณอย่าคิดนะคะว่าคนตัวเล็กทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้รปภอาจจะเป็นคนที่หลายคนมองข้ามเขาแต่เขาก็มีจิตใจที่ยิ่งใหญ่และคิดถึงผู้คนเสมอขอบคุณรปภเอกสำหรับวันนี้มากขอบคุณค่ะ